มีหลายคนบนโลกนี้ครับ ตอนอายุ 30 40 หรือแม้แต่ 60 ปี เพิ่งจะรู้ตัวว่าใช้ชีวิตผิดทางมาพอสมควร เพิ่งรู้ตัวว่าติดอยู่ในงานที่ไม่ได้รัก ติดอยู่กับสังคมที่ไม่มีอนาคต เหมือนเอาเวลาไปโยนทิ้ง ที่ไม่พาไปไหนเลย ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่า ฉันเสียเวลาชีวิตไปกับอะไรตั้งเยอะ คลิปนี้ไม่ใช่แค่เตือนคุณครับ แต่ผมจะพาคุณไปปลุกพลัง ให้คุณไม่เสียเวลาอีกต่อไป แม้จะแค่นาทีเดียวก็ตาม สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับสู่ Dominant Mindset ครองเกมแบบผู้ชนะ EP นี้ ผมอยากชวนคุณมาทบทวนบางอย่าง ที่คนส่วนใหญ่เสียเวลา และเพลิดเพลินกับมันมาตลอด ไม่สำคัญเลยครับ ว่าคุณจะรู้ตัวเมื่อไหร่ เพราะหลังจากนี้ คุณจะใช้เวลาอย่างมีคุณค่าแค่ไหน นั่นคือสิ่งเดียวที่สำคัญ แล้วคุณจะไม่กลับไปเป็นคนเดิม ที่ปล่อยเวลาไหลทิ้งอีกต่อไป เวลาคุณรู้ตัวว่าเริ่มเสียเวลากับสิ่งที่ทำ มันอาจจะเจ็บครับ แต่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตได้ดีเลย ถ้าคุณยอมรับมันอย่างจริงจัง อดีตกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้ว แต่คุณควบคุมนาทีนี้ได้ เคยเป็นไหมครับ เวลาอยู่กับเพื่อนบางคนแล้วแค่หัวเราะ แต่ไม่เคยพาเราเติบโตอย่างจริงใจ อยู่ด้วยเพราะความคุ้นเคย ไม่ใช่คุณค่าที่แท้จริง หลายคนเผลอใช้เวลามาหลายปี รักษามิตรภาพที่ไม่จริงใจ แทนที่จะเอาเวลานั้นไปสร้างผลงาน กับคนที่ผลักดันกันจริงๆ อย่าหลงไหลกับความคุ้นเคยที่ลวงตา ถ้าใครไม่ผลักดันคุณให้ไปข้างหน้า ก็แค่ปล่อยเขาไว้ข้างหลัง การเติบโตของคุณจะพัฒนาแบบไม่มีที่สิ้นสุด เลือกอยู่กับคนที่จริงใจ แล้วพาเราไปข้างหน้า แล้วคุณจะไม่เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวครับ ยังมีอีกอย่างที่หลายคนมักจะพลาด คือการเสียเวลากับงานที่ไม่ก้าวหน้า ทำเพราะความมั่นคง แต่ใจพวกเขาไม่เคยฟิน ทุกเช้าตื่นมาเพื่อทำเงิน แต่หมดไฟกับชีวิตแบบเนียนๆ คุณเคยทำงานไปเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เติบโตไหมครับ นั่นเป็นกับดักที่โหดที่สุด คุณจะอยู่นานแบบไม่รู้ตัว จนวันหนึ่งรู้สึกว่า ฉันไม่ได้ก้าวหน้าแบบที่คิดไว้ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเลือกทางเดินได้ทันที แต่ทุกคนเลือกทิศทางความคิดได้เสมอ ผมไม่ได้จะบอกให้คุณเปลี่ยนงานในวันนี้ แต่ผมกำลังบอกว่า คุณจะไม่หยุดคิด เพื่ออนาคตที่ใช่ในวันข้างหน้าครับ แล้วก็มีอีกแบบที่ผู้คนมักไม่รู้ตัว หลายคนมีเป้าหมายแล้ว แต่เลือกที่จะรอความพร้อมแบบ 100% รอเงินพอ รอคนเข้าใจ รอโอกาสที่ใช่ สุดท้ายพวกเขาจะเสียเวลา กับการเลื่อนชีวิตออกไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ได้เริ่มต้น ซึ่งดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ แต่เผลอแป๊บเดียว ก็เสียเวลาเป็นเดือน เสียเวลาเป็นปีได้อย่างรวดเร็ว อย่ารอคำว่าพร้อม เพราะคำนี้มันจะทำให้คุณไม่พร้อมสักทีครับ คนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ ไม่ใช่คนที่พร้อม 100% มาก่อน แต่คือคนที่ไม่รออีกต่อไปแล้ว ไม่สำคัญว่าคุณจะเคยเสียเวลาไปเท่าไหร่ แต่ชีวิตต่อจากนี้จะสำคัญ และมีความหมายกับคุณเอง เพราะคุณจะไม่ยอมเสียเวลาให้กับเรื่องอะไรก็ตาม ที่ไม่นำพาชีวิตคุณไปข้างหน้า เลิกอยู่กับสิ่งที่ไม่มีอนาคต เลิกใช้เวลากับคนที่ไม่เข้าใจคุณ เลิกหลอกตัวเองว่ายังมีเวลา เพราะความจริงคือ เวลาของคุณมีค่ามากมาย เริ่มจากจุดที่คุณยืนอยู่ และใช้เวลาในปัจจุบัน ให้คุ้มค่ากว่าทุกปีที่ผ่านมาครับ นี่คือ Dominant Mindset ขอบคุณที่รับฟังครับ ถ้าคุณเห็นว่าแนวคิดนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ